ที่พี่เฮ็ดหันพี่เฮ็ดตั้งแต่ ไล่ดอกมา
เดี๋ยวถ่ายรูปภาพก่อนนะโอ้โหทำไมแขน
ก็มีแรงเดียว
เอาอันนี้หอมก่อน
ปลาแห้งหมดแล้วเหลือแต่ เสื้อไปไหนล่ะ
เสื้อเขาถอดเอาไปทำไม่ทัน
สั้นกล้อง
แอบแอบ
โอ้ของกระฟ้ากันเมื่อไหร่แม่มึงเจ้า
มากับซาเล้งนะครับ
เอาแม่ลงทะเบียน
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ครับตอนนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วจากนั้น เป็นพิธีเปิด ไทย3 ครั้ง ประธานในพิธีมอบของคตชป่าดงภูวัวจำนวน2 ราย กลุ่มเกษตร กระผมขอเรียนเชิญ
ปลัดจังหวัดบึงกาฬที่เคารพอย่างสูง มีโอกาสต้อนรับ ท่าน
ปลัดจังหวัดบึงกาฬที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมในนามเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน การจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ปลอดภัย มีคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้และเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าจำนวน200 ราย การจัดงานในกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพาณิชย์และสหกรณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดท้าจังหวัดบึงกาฬ
ตรวจบัญชีสหกรณ์ นะครับ ท่าน นะครับ หลายท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับผมก็จบไม่ทันอย่างนี้นะครับ ในเรื่องการคือพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่2 ทับ 200อีกท่านหนึ่งก็ไป ชี้แจง
เสียงปรบมือดังๆจากทุกท่านครับ ครับขอเสียงปรบมือยาวๆจากทุกท่าน ไตรโคเดอร์มานะครับขออภัยด้วยตอนแรกผมอ่านไนโตรนะครับ สักระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อให้น้องเขาโต พ่อมกให้แก่ผู้แทนโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน จะจัดสถานที่ แล้วก็ ท่านตัวแทนของท่านนายกด้วยนะครับ
นี่ครับนี่ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้เลี้ยงในวัสดุอิหยัง
เครื่องมือต่างๆจาก
ยังบ่ปลูกนะคะ ให้ไปใส่ร่องก้นหลุม
คลินิกหัวหน้าส่วนราชการ ส่วนต่างๆของอำเภอจัดงานมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งขอขอบพระคุณทุกท่าน
แล้วก็อินเวอร์เตอร์แปลงจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับค่ะ
เพราะว่า อยากได้อันใดก็เข้าไปแลกเอา
การ
ก็เอามาฝาก
สองเข็มนะ โอ้เคยไปบ่ เคยไปเนาะ นี่มันกับน้ำเก๊กฮวยนั่นนี่
น้ำอะไรเนี่ย ถ้ารีบนะ
น้ำไอ้ ใบกระท่อมอันนี้ใบหม่อน
น้ำใบหม่อนน้ำใบหม่อน
อันนี้กระท่อมหรือหม่อน
ก็ลองดูค่ะ
นี่อะไรนี่
อันนี้ใบหม่อน
ท่านสปกไปไหน
อันนี้
ท่านสปกมาเนี่ย
มันสากลไหม ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วก็มนุษย์เงินเดือนเราก็มีเงินเดือนก็รวมได้
ได้ไปกิน ได้รับไปใจ
มันก็เลยสันนี่ได้มาจากความเจริญได้มาจากรถน้อย
มันเหมือนน้ำของเฮสุวรรณชาเนี่ยเขาออกไปได้หลายนี่แหละ มาจากไหนเพื่อนมา
ปลาเดือดร้อนปลาร้อน
พอข้ามไปเขตของบ้านม่วงเนี่ยหายเลยน้ำ
ครับ ของกลุ่มฮักแท้บ้านห้วยเล็บมือครับนี่ครับปลาส้มเนี่ยชิมลองดู ครับการที่จัดครับ
อยากรู้เวทีด้านหน้า
ครับ
ก็เลยบอกสัตว์เพื่อนแม่งสื่อแน่
เอาไป